ตาชาญสวัสดีครับ กินข้าวแรงแล้วบ่
นอนหลับนอนหลับ
ว่าตากลับแล้วนะครับ พวกเรามาเปลี่ยนผัดตาแล้ว รถลุงก็มาแล้วนะ ครับผม ขอบคุณตาชาญนะครับขอบรถมาเลยตา นี่ครับใบบุญมาแล้วนะครับ โอ้ต้นฮัก standby นะครับ ต้นฮัก
โดนจังหวะมากเลย
โอ้โหเอสในเอสใน
พอดีว่าเมื่อกี้เปิดเปิดเช็คดูกล้องวงจรปิดเห็นรถใบบุญผ่านหน้ากล้องมาเลยก็เลยวิ่งออกมาเลย
อ๋อได้ช็อตพอดีนะครับ
ใช่
ในคอนเทนต์นะครับ
ก็ได้
ส่งลุงเข้าบ้าน
ครับ ว่า
เอาของมาส่ง
ขอบคุณครับ
จาก
ต้นฮัก
คุณชีวิตใหม่
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ
โชว์เขาด้วยเขาอยู่หน้า
โอ้โห กาแฟ กินจนตาค้างไปเลยเนี่ย
เฮ้ย
ยินตาค้างมาเลยอ่ะ
ค้างเลยครับ
ครับขอบขอบคุณนะครับ
เขาอยู่ในหน้าจอพี่เลยไลฟ์สดไหม
อ๋อ
ครับ
โอ้น่ารักมากครับ FC
เออ ลงคลิปเลย
ครับผม
เป็นแฟนไหนมากเลย
นี่นะครับ คุณชีวิตใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่นำของมาส่งนะครับ
กินเนี่ยกินเนี่ยกินเนี่ย
ทั้งคืนน่ะ วันเนี้ยคืนเนี้ย
ทีก็มารับด้วยนะ
กาแฟ เปิดกาแฟก่อนนะ
อ่าโดนกาแฟ
โอ้ย
FC อาจฉีดนะครับ
อาคิดว่า
แต่ว่านมา
ขอขอคืนนี้ขอให้อยู่ทั้งคืนนะครับ
ไม่ทั้งคืนครับไม่ทั้งคืน
อ้าวอ๋อ
ตีหนึ่งพี่ต้นก็ไปแล้ว
โอ้ยแค่สี่ทุ่มนะวันเนี้ย
นี่ป้ามาแล้วนะครับ
เรียมาเลยนะฮะ
ไม่ไหว
โอ้โห สมุนเยอะมากนะ
นี่นะครับ
ยิ่งกับยูทูบเบอร์อีกนะเนี่ย ครบเลย
ครับผม
ลูกสมุนของต้นฮักครับ
เฮ้ย
ไอ้ไม่เข้าบ้านเลยกลัวล็อกประตู
ใช่ใช่หรือเปล่า
นิกกี้
มาถึงหน้าบ้านมันโค้งออกไปอ่ะ
อืม
มาถึงขอบเส้นเนี่ยมันโค้ง
มันเมินเลยอะ
มันรู้มันรู้ทัน
ออกไป
เมินเลย
ไม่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 เข้านานแล้วเนาะ
อาไปอาไปตอนนึงเข้าไปทางไหน
โอ้วันนี้หมูโจเข้ามานะครับ
อ้าวมันมาหาหมูเงี้ยใส่กระเบื้องมันน่ะ
อ้าวไอ้ตัวนู้นมาได้ไงเอาไป
มากับจ่าเอ็มนะครับวันนี้
มาหอบไปเหี่ยว
คอลัมน์ เฮ้ยไอ้เป๋ไม่ใช่คอลัมน์นั่นน่ะ
มาหอบไปเหี่ยวปั๊บใส่เลย นี่ใส่กระเบื้องจะปูกระเบื้องอยู่มันเหี่ยวใส่หน้าใด
โอ้โห
บอกให้มันเสร็จ หน้าหนาวแล้วเนี่ย ลมบอยๆแล้ว
ลมเย็นแล้วสบาย
หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว
ไปไปไปก้าน
แล้วทีนี้
เดี๋ยว
เขียดปะ
ฮะเก็บบักหนาวบ่
เขียดมังหา
เขียดหน่อยนะเฮ้ยเนาะ
มีขาล้ายกันแล้วแบบนี้
นะครับ
เออ
ได้คนละนี่ตั้งหลายคนนี่ได้คนละ
อืมสวัสดีครับพี่แนน
สวัสดีครับ
สองตัวก็พอแกงแล้ว
เออ พี่
ข้าวแกงเลยได้เนาะ
มี FC เขา
แต่ว่าตรงนี้ถ้าน้ำมันแห้งนี่ก็ก้านเขียดแล้วนะ
เอ่ออยากได้เบอร์พี่เขา นะครับตามมา
ไลน์ไลน์
ดราม่า
ขอขอ
ในหนึ่งเก้าเก้าเก้า
การเร็วปีไปแล้วดราม่า
ไอ้สีดำอ่ะเนี่ยก็
เออ ปิดคอมเมนต์ได้อยู่
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปทัก
ก้านเขียดบ่ได้
เมเดเก้าเก้าเก้า
มีมีเดย์เก้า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 สามตัว
นั่นน่ะ กุญแจเลย
อ่าครับผม
มาถึงบ้านแล้วนะพร้อม
ขอได้ขอได้ครับ
ลุงพักผ่อนนะครับ
พระหลวงป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ FC นะครับ
ผมมีความโชคดีนะฮะ FC
หลวงป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ
พอดีว่าตั้งใจว่าจะเช็คกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
แล้วนอนพักผ่อนมานี่
อืม
เปิดปุ๊บ
ครับ
ใบบุญมาพอดีก็เลยเห็น
โอ้
ก็เลยวิ่งออก
อืม
หลวงป้าก็เข้าบ้านแล้วนะครับ
มาพอดีเป๊ะเลย ก็เลยจิ้มกล้องไปเช็คดูเผื่อมีอะไรเช็คดูก่อน
ก็ ให้ลุงกับป้าพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ก็
เช็คเช็คกล้องมันทำงานหรือเปล่า
ลุยงานต่อ
ตักบาตรนะครับ
นะ
กี่ทุ่ม
ห้าทุ่มครึ่งครับ
บอลถ้วยไหนอ่ะ
พี่เมีย พี่เมีย
โอ้ยทีเมียมันไม่เอาจริง
<laughs> ลุงวิเคราะห์ลุงวิเคราะห์
หลวงป้าเข้าบ้านแล้วนะครับ
เจอสเปอร์แล้วดิ
ถ้าแชมเปี้ยนลีกนะ
นี่แชมเปี้ยนลีกเอาอยู่ไหมขอบอลขอบอล
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุงป้าลุงกับป้าเข้าบ้านแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
แต่ว่า น่าจะ
สวัสดีครับ
สลบกันนะวันนี้
เดี๋ยวมอบกุญแจให้กับจ่าเอ็มแล้วเอาไว้ไปอาบน้ำเดี๋ยววันนี้มึงอาบน้ำพี่น้อง
อาบน้ำอาบน้ำ
ต้องเย็นๆกว่านี้อีกพี่
เรียบร้อย
เฝ้ากองกฐินสามต้น
เพิ่งมาส่งเมื่อกี้อันเนี้ยเพิ่งมาส่ง แต่อันเนี้ยอยู่ตั้งแต่เมื่อเย็น
เป็นยังไงบ้าง
เอากินหน่อยกินหน่อยฮัก
คลิปให้
ฮัก
จัด
เปิดกาแฟสักกระป๋องหน่อย
รถคันใหม่
ดีดี
เปิดแฟสักป๋องหน่อย
ดี เมื่อยเมื่อยไหม
นี่
สบายดี
เดินทางกลับบ้าน
กาแฟ
ตื่นเช้าไม่เหนื่อย
อย่าเพิ่งเปิดเลยตอนเนี้ย
ถึงงานปลอดภัยเนาะ
ไม่ปวดหลังแล้ว
ไม่ปวดหลังไม่เมื่อย เมื่อก่อน
เนี่ยตั้งตั้งแต่ได้เกียร์ออโต้นี่
ตอนเช้าตื่นขึ้นมามันจะไม่เมื่อยหน่อย
อืม
พี่หนึ่งครบสองสองแล้วใช่ไหม
ซ้องอะไรนะ
สองเข็ม
อ๋อ ยังต้องรอวัน
อ๋อ
สวัสดีครับผม
ที่ห้า
อืม
นะครับก็
เอาฮักขึ้นคลิปแล้วนะครับ
ไเอาต่อเอาต่อ อยู่ไม่ได้ อยู่
เอากินกาแฟหน่อยฮะกินกาแฟหน่อยฮะ
ไม่กินกาแฟผมกินไม่เป็น
อ้าว
ก็เก็บไว้ให้มันได้รสอรรถรสไว้กินพรุ่งนี้
อะไรนะ กินกาแฟไม่เป็นแต่เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ใช่
อะ
ใช่วันนี้กินไม่เป็น
หมายความว่าไง มันหมายความว่าไง
ยังไงเนี่ย
จะเข้านอนแล้วไง
มันจะนอนแล้วไงพี่
กินกาแฟพอดีอะ
อ๋
อ๋อ
หลับไม่หลับ
อได้
คือจบ
กันพอดี
กิน
จบภารกิจ
จบภารกิจแล้ว
จบภารกิจ
จบภารกิจวันนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่จบภารกิจ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เสบียงเสบียงต้นฮักนี่
ใช่ครับเนี่ย
เดี๋ยวต้นทาง
FC ให้ในไลฟ์สดเมื่อกี้
FC ให้ครับ
อ๋อ FC ให้
น่ารักมากเลยครับ
FC ให้ครับเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่สดสดร้อนๆเลย
อืม
โอ้ย
นี่
มีคนส่งเสบียงด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย
แน่นอนครับ
ส่งเสบียงออนไลน์
แน่นอน แน่นอนแน่นอนครับผม
แน่นอน
ได้ไม่ทำตัวไม่ทำตัว
ไม่ได้ไม่ได้
เสบียงออนไลน์นะครับ
ตัวเลย
นี่ครับ
แต่แต่แต่อันนี้ก็กินขาดแล้วนะ กล้วยกล้วยนี่คือ
อ่า
ให้ทั้งหมดเลย
ชิมได้ตลอด อ่ะทั้งหมด
โอ้
ให้ต้นหักทั้งหมด
โอ้ย
เรื่อยๆ หมดไปถุงหนึ่งไปแล้ว
อ๋อนี่
เครือหนึ่ง
เชื่อดึงหมดไปแล้ว
เธอหนึ่ง
เสบียงของรปภนะครับ
หวีหนึ่งนะหวีหนึงหมดไปแล้วนะหวีหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยเหรอกล้วยโอ้โหกล้วยกล้วยลูกใหญ่มากอะ
คือ
ลูกใหญ่มาก FC
เฝ้ายามไปกินไป
โอ้ยผมยังไม่เคย
เออ
ไม่ได้กินนะกล้วยอะตั้งอยู่ตรงนี้นี่ผมยังไม่ได้แตะเลยนะยังไม่ได้กิน
อืม
กินได้ครับ
เลยนะ
กินได้
ตำรวจไม่จับนะ
กินได้
นะ
ผมผมถามหน่อยผมถามหน่อยอ่าต้นฮัก
ครับ
ก็เฝ้าหน้าบ้านลุงเนาะ
ครับ
นี่ ทรงผมทรงผม
ทรงผมนี่เนี่ยบอกว่าเท่มาก
นี่ ในในโพธิ
หืม
ดูทรงผม
ทรงเดียวกัน อยู่
นี่ทรงเดียวกันหมดเลย
ทรง ทรงเดียวกัน
เขาเรียกว่าติดหนุ่มอันนี้
อ๋อทรงทรงเกลียนเนาะ
อินเทนอินเท
เออ
เกรียนทรงเกรียน
นผมผมผมนำมา
โอ้โห
นี
นี่
่
ส่งคล้ายๆกัน
สั่นเอาขอสั่นหน่อยขอหน้าสั่นสักหน่อยเอาหน้า
ทรงเดียวกันเลยอ่ะสี่คนอ่ะ
เนี่ยเหมือนนอกเครื่องแบบ
สั่นหน่อยนี่
เออ
นี่โหเนี่ยโหแล้วผมเป็นตัวเด่นคนเดียวเหรอเนี่ยโดนฉายไฟอยู่คนเดียวอ่ะ
หิวแสงไง
โอ้ยแสงแสงเยอะมากวันเนี้ยแสบตาแสบตามาก ที่โละสั่นเพราะอะไรแสบตาโดนแสงเข้าตา
เริ่มเริ่มหนาวแล้วเนาะ
อืม
กกอกเราก็เริ่มหนาวแล้ว
อืมโอ้แทบจะไม่เห็นใครเลยนะครับ
ต้น
ตอนนี้
ต้นฮักอยู่ถึงกี่ทุ่ม
วันนี้อยู่สามทุ่มกว่ากับสี่ทุ่มวันเนี้ย
เหรอ
ครับ
นี่ก็จะสี่ทุ่มแล้วนะ
สี่ทุ่ม
อ่า
พอดีลงไลฟ์พอดีมั้งเมื่อกี้เนาะ
ลงพอดีเลย ลุงพอลงเสร็จแล้วลุงก็มาพอดีเลย
อ๋อ เหมือนรู้เลยเนาะ
นี่
มันรู้ไง
ครับ
อืมข่าวสายข่าวสายข่าว
แน่นอนแน่นอน
สายข่าว
แน่นอน
นี่
ติด
ส่งของให้จ่าเอ็ม
นี่ก็ไม่ธรรมดา
ติด GPS ไว้เนี่ย <laughs> ติด GPS ไว้รถตู้หรือ
เออ
ก็เกือบแล้วเกือบแล้ว
เปล่าเนี่ย
ถ้าติดได้นะ
ติดไว้ใบบุญหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เนาะจะได้รู้ไว้ใกล้ถึงแล้ว
เหมือนรู้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ พอถึงปั๊บก็ลงปุ๊บ
ถึงกวนบุญมานี่คือเริ่มออกมาตั้งแล้วใช่ไหม
เออเหมันรู้เหมันรู้ไงครับเหมือนรู้
อ๋อสัญชาตญาณนะครับ
มีไม่มีมีมีสายมีสายอยู่หน้าบ้าน
สสายยาง
อยากไปบุญจะมาแล้วนะ
อืม
จะเอาสายบุญ นี่นะครับบรรยากาศ
นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
คลิปก่อนเข้านอนเนาะ
ก็บรรยากาศนะครับ คุยกันสนุกสนานนะครับ
เฮ้ย คุยกันอย่างสนุกมาก
อ้าว
หลังจาก
เลยนี่
วันนี้มาได้บอไม่ได้ติดงานบอหมูโจ
ทานข้าวมานะครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างยอดทะลุหมื่นยัง
เกือบแล้ว
ยังครับยังครับ
โอ้ยังเหรอ
โอ้ เอ้ยอย่างนี้ต้องทะลุแสนแล้วมั้งไม่เอาหมื่นอ่ะ
โอ้โห
โอ้
สามวันสามวันแสน
ต้องฝากต้องฝากพี่ต้นฮัก
ยังยังไม่ขึ้นเลยครับ
ฝากพี่ต้นฮักหน่อยฝากพี่ต้นฮัก
ไอ้
ไม่ฝากผมไม่ได้ผมมันแค่เอ่อ
โอ้
เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าประชาชนคนธรรมดา
โอ้ย
ผมดีต้องฝากเนื้อฝากตัว
เริ่มช่องใหญ่แล้วพี่ฮักเนี่ย
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ขาใหญ่เป็นขาใหญ่
ขาใช่ขาใหญ่ผมไม่เถียงขาผมใหญ่จริงๆ ผมยอมรับ
ขาใหญ่ในในกกอก
ใหญ่มาก อืม
ใครมีปัญหายิงอย่างเดียว
โอ้ย
ยิงกระต่ายเหรอ
นั่นแหละโอ้โหพี่ยิงกระต่ายโอ้โห
ลุกบ่อยแต่ลุกบ่อยลุก
โอ้ย
บ่อยลูกบ่อย
ลุกมาบ่อยใช่ไหม
อากาศหนาวอากาศหนาว
อากาศหนาวลุกบ่อยมาก